สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้กลับมาพอแอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับในวันศุกร์ที่ 2 กรกฎาคม 2564นะครับเนาะวันนี้แอดมินอยากเสนอแนวทางตัวเลขเป็นสูตรหวยคำนวณของเซียนสมชายนะครับงวดที่แล้วเพิ่นตัวเลขเพิ่นกับเขานะครับเนาะเป็นเลข 9229 นะครับ ว่างวดนี้เพิ่นจะให้แนวทางเลขตัวใดก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะ ก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำไปเด้อครับเด้อเพื่อตัวเลขของเซียนสมชายอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่ 16กรกฎาคม2564ก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชม
แม่นงวด
งวดนี้เจ้าเรียนหน่อย
รับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
งวดนี้ข้อยเล่นหน่อยเพราะว่าไอ้งานข้อยบ่ค่อยได้เฮ็ดข้อยเลยถอยลง
อืม จังว่าลูกเปิดเทอมพร้อม
อืม
ค่าใช้จ่ายเนาะสมชายเนาะมันหลายอย่างเนาะค่ะเนาะถามท่านผู้ชมนะคะสำหรับงวดที่แล้ว
แม่น นางไข่อยู่ยังเหลือใส่อยู่งวดก่อนบ่เหลืองวดนี้เหลืออยู่
เอาบ่
งวดก่อนบ่ยังจักบาท
ดีใจเนาะ
งวดนี้เหลืออยู่
ผู้ใดมีคนมีคนเคยเว้าอยู่คันงวดนี้สมชายเขาว่าสิอัน เอ่อ เอาให้เพิ่นอยู่เนาะก็บ่รู้ว่ามีไผเขาแหน่คันผู้ใดเบิ่งคลิปกะคันว่าอยากแบ่งปันมาให้เพิ่นกะทักทายแอดมินมาเลยค่ะ เดี๋ยวสิ นั่นให้เพิ่นเดี๋ยวสิบอกเพิ่นเอาเลขที่บัญชีลงน้ำก็ได้เด้อสมชายเพราะว่าเธอมีคนถือก็ให้เขาโอนเขาโหลดนะ แต่ว่าคิดว่าสิมีคนถืออยู่เด้ข่อยคิดว่า
มันมีอยู่มียิงมีไอ้เจอันหนึงเพิ่นตามข่อยตลอดข่อยเบิ่งเพิ่นอยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่เพิ่นสิถูกบ่ถูกข่อยก็บ่รู้เพราะว่าข่อยเห็นเพิ่นตามข่อยตลอดอยู่
ค่ะ อันนี้
อันนี้คำนวณมาแล้ว
งวดที่แล้วงวดงวดที่แล้วเนาะย้ำอันเว่าให้ฟังอีกก่อนงวดที่แล้วสมชายเพิ่นกับวงไว้คักเด้อท่านผู้ชม
อืม เดี๋ยวจังเบิ่งใบย้อนหลังมันเอาเขียนไว้ก่อนถ้าอยู่ดอกเจ็ดมามันมันมันบ่ถูกตัวเต็งคือบ่หัน
แต่ว่าเจ็ดกับเก่าเนาะทางยางกันไหมเขาครับ
อันนี้บ่ทันได้จับคู่ให้ปานใดดอกวะเขียนให้คร่าวๆถือว่าเออมันเฝ้านะ
เอาแบบ เอาแนวทางก่อนแมันบ่เอาให้ท่านผู้ชมเป็นแนวทางไว้ก่อน
เอาแนวทางไปก่อน
แต่ว่ากระจังสิแบบ
จับเองก็สิพอจับได้อยู่แล้ววะ
ใกล้ๆมือจังมาสิสรุป
<laughs> เฮ็ดรู้ล่ะ
อ๋อ สมชายประจับคู่ให้มันบ่มานี่
ให้เพิ่นจับให้นะจังแน่นอน
ว่าสิให้เพิ่นเออ ให้คร่าวๆไว้ซื่อๆ
เมื่อนี้เพิ่นสิให้เฮาคร่าวๆซะก่อนนะคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมลองจับคู่เบิ่ง
จังเอาอีกมือหลังมือนี้มันคำนะมันเป็นนะ
ค่ะ ก็บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิมาหาเพิ่นเพราะว่าเพิ่นต้องคิดคักๆซะก่อนเด้จังสิให้เนาะสมชาย
อืม
เอาแบ่งเครื่องบนล่าง ขีดคันให้อย่างดี
เดี๋ยวท่วนก่อนแม่นบ่
ดูก่อนนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวให้เพิ่นเบิ่งสมุดอีกทีหนึ่งก่อนว่าเพิ่นเขียนถูกต้องบ่เนาะค่ะเนาะ
นี่แจ้งแจ้ง
เออก็ลืมเปิดไฟเนาะว่าหันเฮานะคะท่านผู้ชมเป็นจังไดมื่อนี้ให้ซ้ำนี่สักก่อนบ่สมชาย
ให้ซ้ำนี้ก่อนเด้อไอ้จังจับคู่จับคู่กับพ่อสิจับกันรู้เรื่องอยู่ดอกว่ามันไปหลายรอบแล้วเนาะ
เอาแน่โอ้ค่ะค่ะค่ะ ค่ะ
<laughs> ให้ไปหลายรอบแล้ว
คืองวดที่แล้วนี่อันอัน
เบิ่งงวดที่แล้ว
ค่ะ
นี่งวดที่แล้วที่ให้ไว้เนาะมันมันก็เข้าอยู่แต่มันน่ะหลุด มันหลุดลงข้างล่าง
ลดลงข้างล่างอืม
รู้สึกว่าภาคนี้มันจะดิ้นดิ้นดีแต่ใน
ค่ะ ค่ะ
ไอ้สูตรที่เขาว่าดิ้นตัวนี้ก็ยังดิ้นคือเก่าก็ขึ้นมาบนขึ้นมา
คักเนาะอันนี้เนาะ
อืม
สองปองวะ
เขาบอกสองปองนี่มันเรียกวิ่งหามาจับใส่มันหลวด
อันนี้เป็นงวดที่แล้วได้ท่านผู้ชมงวดวันที่หนึ่งนี่
อืมบอกเขาบอกว่าเจ็ดมันมาร้อนมันก็ร้อนข่อยอีดี
ค่ะ
อืม
ถ้าแม่นข่อยก็ซื้อไว้อยู่ได้เจ็ดสี่
ครับ
อืม
ข่อยยังข่อยยังบ่ถิ่มมันเด้
สี่มันมาสองตัว
ค่ะ
แต่มันน่ะบ่แม่นหนึ่งซื่อๆ
เนาะ
ค่ะ
อืม
อืมข่อยยังข่อยบ่ถิ่มข่อยบ่ได้ถิ่มได้เจ็ดสี่ข่อยยังซื้ออยู่เด้
อื
อืม
ม ค่ะ
เลขในในในม้วนนี่ข่อยซื้อหมดแปดสิบบาทก็เหลืออยู่ใส่อยู่ประมาณจักพันนี่แหละ <laughs> ถ้าแม่นเก้าสองก็สิได้จักสองอยู่ดอก ถ้าแม่นออกข้างบนนี่ได้ห้าร้อยอยู่
ค่ะ อืม
อืม นี่แหละงวดนี่แหละงวดงวดสีมาเนี่ยบ่ทันได้จับคู่ให้
เอาท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปฝากเบิ่งท่านผู้ชมสังเกตดีๆเด้อค่ะมื้อนี้สมชายเพิ่นบ่ได้จับคู่ให้เด้เพิ่นสิให้มาแบบนี้เด้อนี่ให้เบิ่งคักๆเอาเด้อนี่
อืม
ให้มาแบบนี้แล้วก็ให้มาแบบนี้ นี่ล่าง เดี๋ยวเพิ่นสิให้เอาเปิดมาอีกหน้าหนึงดูบาดนี่
อืม
นี่มื้อนี้ให้ซ้ำนี่ซะก่อนว่าซั่น
เอาซ้ำนี่ซะก่อน
มันมืดมันคำเพิ่นว่า แต่ว่าให้แนวทางไว้ก่อน
สรุปแล้วเพิ่นสิเที่ยวมานี่บ่
นี่โอ้ยเอาเที่ยวเที่ยว
เบิ่งทางเที่ยว
เอาเอาเอาคนสิเที่ยวเอาทางเที่ยวก่อน
เที่ยวเอาทางเที่ยวดู
ทางเที่ยวเพิ่น
เพิ่นเฮ็ดทางเที่ยวให้สังเกตเบิ่งดีๆเด้อค่ะทางเที่ยวอันนี้มาดู
โอ้ มีห้ามีแปดมีหก
มันจิปองนี่แหละ แต่ในใจมันมีอยู่ตัวหนึงแล้วแต่หากถ้ารอเบิ่งอีกจักหน่อยก่อน
ตัวพุ่นเด้
ตัวพุ่นนี่ยังบ่ระบุปานใดแต่ข้อยมันยังมักงวดนี้ข้อยมักหก
โอ้
ค่ะ
หกมีหกมาสอง
อันสงสัยอยู่ว่าเป็นหยังคือเอ็ดแต่ทางเที่ยวบนล่างมันบ่มีทางเที่ยวบ่เฮาจังได
มันมีอยู่สูตรหนึ่งที่มันดิ้นได้ที่ข้อยบอกมันไหม
มันมันบ่บ่
เออ
อืม
มั่นใจคือข้างบนบ่ก็เลยเฮ็ดจังซี่บ่
แมน แมน
อ๋อ
สูตรสูตรตัวตัวที่จับใส่รางไอ้ตัวเนี่ย มันดิ้นได้
อ๋อ
มันดิ้นได้มันก็เลยบ่มั่นใจ
มัน มันบ่นิ่งบ่นิ่ง
มันมันมันบ่นิ่ง
อ๋อ
แม่นบ่มันโดดมาบางหันได้เจ็ดแม่นบ่
ค่ะ
เนี่ย เนี่ยตัวเนี้ย มันดิ้นได้
อ๋อ
อืม
งวดก้อนนี่ก็แม่นแม่นบ่งวดงวดก้อนนี่ก็ไปคือกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
งวดก้อนนี่ก็ได้หยัง
อืม
เนี่ยงวดก้อนเนี่ยที่มันออกอหย่างว่าตัวนั้นว่าบ่แม่นบ่แม่นอีกของงวดหนึ่ง
ค่ะ
เนี่ยที่มันออกอหย่างแปดบอกแปดอีหยังวะแปดอยู่หลักร้อยเห็นไหม
ค่ะ
ในเนี่ย มันก็ดิ้นได้คือกัน
แปดหกหนึ่งบ่
อืมแปดหกหนึ่งเนี่ยมันดิ้นสูตรตัวนี้มันดิ้นได้เห็นไหม
จ้ะ ค่ะ
ก็เลยบออันนั้นมันบันไหนข้างล่างนั่น
บนเน้นคักคือบน
อืมบนคือว่ามันอยู่ของมันน่ะนะแต่มันรู้สึกว่าพักนี่รู้สึกมันจะอยาก <laughs> อยากกระซับกระส่ายจังหน่อย <laughs> มาล่างมาบนชูมือแต่เขาของกันไปตลอด
อืม
บ่บ่ยอมพลาดเพราะว่าจะอืม
แต่แมนว่าถ้าแมนว่าตัวที่ใหายมาตัวอันตัวนี้ล่ะ เอาให้ถามแค่อันเดียวซะเมื่อนี้ว่าตัววิ่ง เอาตัววิ่งให้จักตัวเนี่ย
ตัววิ่งก็ตัว
ตึมตึมๆให้เนี่ยตัววิ่งอ่ะ เอาตัววิ่งไหมเด็ดเด็ดๆลงไปจักหน่อย
มันอยู่ปองเดียวนี่แหละ
นี่ปองเดียว ปองเก่า
เด่นสุดเลย
อืม
ถ้าใครจะวิ่งเล่นวิ่งตัวนี้เลยใช่ไหมโอ้ท่านผู้ชมนะคะ
ก็มีอยู่สองตัวนี่แหละที่ปองมันเที่ยว
อ๋อ
อืม
แสดงว่าตัวนี้เป็นตัวเด่น อันนี้เป็นตัวร่องบ่
แม่น ตั้งแต่หกสี่มานี่ เที่ยวปองนี่จักเที่ยวมาเดี๋ยวก็ที่เฮ็ดสถิติให้คอยว่าได้มีเวลาแล้วนะ
โอ้ค่ะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มปีหกสี่มาเลยเที่ยวปองนี่เขาว่ามัน
ค่ะ
หลายอยู่
อืม
แสดงว่าถ้าจับคู่กับเป็นหกห้าหกแปดห้าแปดแม่นบ่
อ่ะงวดที่แล้วเห็นอยู่ว่ามันออกสองเก้า
ถือว่าเนี่ย
เราสมชายเนาะโอ้ยออกตรงอีหลีแม่
แม่นว่าแต่ว่า ถามว่าเขาปองเที่ยวมัน
เออ ห่วย
มันเคยเที่ยว
โอ้ยให้เที่ยวอีกเนี่ยเด้อพระพะยาค่ะ
อืม
งวดนี้ให้ปองนี่เที่ยวอีกเนี่ยเด้อพี่น้องเอ้ย
ปองเที่ยวมัน
แสดงว่าเป็นห้าหกห้าแปดก็ได้
อืม
ค่ะ
วันนี้เด้อาจสิมีแปดก็ได้ได้งวดนี้แปดมัน
ได้ตัวเนาะ ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดพู้นแหล้ว
ครับ
งวดนี้อาจสิมีหกกับแปด
ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปด
อืมเจ็ดที่มาบ่
เจ็ดนี่ก็ก็ว่าอยู่ไอ้อีน้อยๆมันบอกถือเนาะมันบึงมันบอกถือหลายงวดงวดงวดเมื่อกี้มันบอกเก่าหนึง
งวดนี้ ผู้ใด เอาเล็กน้อยบ่
เออผมผมก็ไปบอกหวยเขาเจ้าอยู่หันแหละปัจที่นี่เขาว่าเขาให้เพื่อนในในก่อนนำหนึ่งสอง
เพิ่นมาจะได ค่ะ
เพิ่นบอกเก่าหนึ่งระวังเด้อเด็กน้อย
อืม
อันคนเด้อผีบอกคนคนบอกคืนผมเลยว่าสิ
อ๋อ พี่บอกหนคน
อืม
แม่เพิ่นก็เชื่อผมมันก็ถึกชาวบ้าน
บอกขึ้น โอ
โอ้้
เพิ่นบอกว่าเก่าหนึง
เก่าหนึ่ง
เล็กน้อยบอก
เด็กน้อยบอกเก่าหนึ่งงวดก่อน
เคยบอกจักเทือแล้ว
ช่วยหลายงวดแล้ว
ฮะเคยบอกหลายงวดแล้ว
บ่หลายงวดแล้ว
เล็กน้อยนี่นะ
อืม
โอ
งวดก่อนน่ะไอ้ผู้ที่อันนั้นอันนั้นเพิ่นก็ถือกนำงวดนี้งวดนี้เพิ่นเชื่อเลขผมเพิ่นเลยมาซื้อเลขผม
้ ค่ะ อืม
เพราะว่าผมว่าเด็กน้อยมันเป็นคนเนาะว่าแม่นผีเนาะเพิ่นเลยบอกว่าผีบอกคนคนบอกขึ้นว่าขึ้น
อืม
ค่ะ
เด้อแต้มหนึงเด้อ
ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็ขึ้นเพิ่นก็เพิ่นก็ได้น้ำเศร้าบาทนั่นแหละ
อืมผีบอกของคนบอกขึ้น
อืม
งวดนี้เพิ่นสิบอกอยู่บ่คะถามเบิ่งหน่อยเด้อ
เขาบอกชื่องวดแต่หากไอ้มันแล้วแต่ไอ้ คนที่ไอ้เพื่อนสนิทอีหยังที่เมื่อจังบอกกันไหมไอ้ไอ้เด็กน้อยคนนั้น
โอ้ เจ้าก็สิบ่ได้มาอยู่บ่งวดนี้คันว่ามาเว้าสู่ฟังหน่อยเด้อ
แล้วก็เจ้าเขาไปไปเฮ็ดงานนะเขาเจ้าก็ถามอยู่ดีเนาะเขาเจ้าก็ถามแต่หวยผมนะบันบึงเดี๋ยวนี้เริ่มดัง
เออ เอาเจ้า
อ๋อ
แล้วบันบึง
เขารู้จักเจ้าเบิด
อืม
ประเทศแล้ว
มันเข้าไปบันบึงกันทาหวยส้มไส้ทาหวยส้มไส้
เออเอาบทเอาอันนั้นมาลงเนี่ย
หึ
เอาเลขที่บัญชีลงเนี่ยเขาจะจะไม่ได้ถามเจตังคือมีคนโชคดีกะ ให้เขาอันนั้นเลยเห็นไหม
เอาก็
เออเอาท่านผู้ชม เอาแต่เลขที่บัญชีเด้ออันเบอร์โทรนะมันบ่ได้ให้ค่ะเอาท่านผู้ชมนะคะสำหรับท่านใดที่โชคดีมีโชคลาภก็มีคนถามมาแล้วค่ะเนาะเลขที่บัญชีเอ่อของสมชายนะคะศูนย์สองหนึ่งแปดสามเก้าสี่ห้าหนึ่งห้าหนึ่งนะคะ ธนาคารธกส สมชายพิยโสบอก
พี่ยาอยู่
โอพิยพิยโย
พิยะโย
อ่านผิดท่านผู้ชม
พาเข้าไปอันนั้นมูเจ้าหลายรอบแล้ว แต่มันเป็นชื่อน้องสาวพี่ยาโยคือกัน
ค่ะ ค่ะ
เที่ยวมันออกหนึ่งสี่คนก็เข้าไปบอกแล้วหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดคอยบอกอยู่
ค่ะ
อ๋อให้สมชายจับคู่ให้จักคู่เพื่อนเป็นแนวทางอันนั้นก่อนใครใครยังสิแหม
อิหยัง
จังไงก็สิได้ตั้งแล้วก็ให้เพิ่นจับคู่ให้ซะจัก
ให้ไปก้อนตัวหนึ่งเอา
เอาให้ไปก่อนคู่หนึงเอาเน้นๆเลยที่สมชายมักกันละ
เราเราบ่ทันได้คิดคักก็ให้เราจับ
เออ
นี่ค่อยมากตัวเนี่ย
เอาตัวบน
ครับ เอาโตมากกันละ
โอ้เพิ่นสิจับให้จักคู่หนึ่งนะคะท่านผู้ชม อ่ะ
หกสี่สี่หกฟันประกอบพอ
มื้อคืนก่อยฝัน เห็น
ฟันยังล่ะมัน
ก่อยฝันเห็นไอ้มียิ่งมีลูกคนมามักนะมียิ่งก่อยตีเป็นสี่เล็กน้อยก่อยสิตีเป็นหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ข่อยเลยข่อยมักข่อยเลยมักสี่นะ
อื
จ้ะ
ม
งวดก่อนเขาบอกว่าเขาฝันว่าจับขี่มันบ่
ครับ ครับ
ค่ะ
นั่นได้ทั้งไอ้เงินเดือนได้ทั้ง
แม่น
เงินเลข
ก็ยังว่าสิได้โศกมัน
สองเด้งเลยเจ้า
แต่งวดนี้ยังบ่ทันได้ฮู้ลองว่ามันฝัน มันหวยออกแล้วมันฝันลักษณะนี้มันก็จะขนาดอยู่
เป็นจังไดคือบ่
ฟันมาจากไหนฟันมาจากไหน
ฝันเขามัวมามากนะคนมีลูกเขามามากนะแต่เขาว่างวดงวดนี้มันต้องมีซีนะ
อ๋อ ครับ
ผู้หญิง
เออมันยิ่งเด็กหน่อยเออมันยิ่งนำซีเด็กหน่อย
ผู้หญิงน้ำสี่ หนึ่ง
มีลูกมันต้องเป็นหนึ่ง
แสดงว่าหนึ่งก็สี่อาจจะมา
ผมผม ผมก็คิดว่าอยู่
อันนี้ก็
ถ้าหนึ่งมาอาจจะไปอยู่หลักร้อยก็ได้
ค่ะ
เพราะว่ามันมาหลักสิบหลักหน่วยรู้เลย
อืม
อาจจะไปหลักร้อยยังบ่หูยังบ่หูยังบ่ได้ฟันธงเพราะว่า
บ่แน่ ค่ะ
ถ้าอีกซะก่อน <laughs> ช่วงนี้บ่ทันค่อยมีเวลาว่างนะเรื่องงานมากับลูกน้อง <laughs> เรื่องงานกับลูกน้องนะ
ครับครับ ก็ให้เป็นแนวทางไว้ก่อนเนาะผู้ใดมักก็คอยไปลงทุนก่อน
เอาเป็นแนวทางไว้สักก่อนท่านผู้ชม
ปลาแห้งก็มีหลายเลยต่างว่ามีผู้ใดอยากได้บ่
โอ้ นี่เดี๋ยวเว้าเลย เอาเอาเว้าปลาแหงผู้ใดอยากอันเอาทางนี้เลย
ฮะ เอาเอา เอาเอาถุงมาคอมเมนต์นะ
เอามาถุงอยู่ใส่ละถุงปลาแหงมา
ถุง ใส่ถุงไอ้ถุง
นู้นถุง
ผู้ใดอยากอุดหนุนสมชายนี่มันมีขายให้เขาหลายบ่ล่ะ
หึ มีอยู่ประมาณจักเศร้าถุงนี่เจ๊ตังก็ไปถุงหนึ่งก็ยังอีกสิบเก้าถุง
ค่ะ โอ้
อ๋อ
นี่แหละครับ ถุงละร้อย
โอ
ถุงละหนึ่ง้ร้อยบาท
ถุงละหนึ่งร้อย
ปลาแห้ง
ท่านผู้ชมนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะอุดหนุนสมชายนะคะ ถุงละหนึ่งร้อยบาทไม่รวมค่าจัดส่งนะคะ ค่าจัดส่งก็ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ผมบ่รู้ผมบ่เคยส่งว่านะเคยส่งลูกค้า
อ๋อ เอาเหรอยังไม่เคยส่งใช่ไหม
ว่าอันนี้ว่าจีส่งไปให้น้องสาวขายอยุ่กรุงเทพอะนะแต่แต่เออ
อ๋อ
อืม
ลองโปรโมทลองเบิ่งหามันได้ขาย
ถุงละร้อยค่ะท่านผู้ชม เอาเอานะคะท่านผู้ใดอยากอุดหนุนสมชายเด้อท่านผู้ชมเดี๋ยว
เป็นปลาน้ำจืดปลาธรรมชาติบ้านเฮานี่ล่ะ
น่าจะบ่เกินหกสิบนี่แหละ
อะไรครับ
อันเนี้ย
ค่าส่ง
ค่าส่งผมมันหนักเกินไปเปล่า
อ่า ฮะ
บ่ถึงดอกบ่
ถุงหนึ่ง ค่า
เอา
ถึง
ป่าร้อยหนึ่งค่าจัดส่งเออ
ค่าแพ็คค่าแพ็คค่าหยังอะเด้เขาก็คิดเห็นอยู่บ่เฮาส่งอันซองซื่อๆยังสี่สิบห้าสิบเห็นอยู่บ่ซองอันนั้นเอกสารน่ะเอา
บ่ อืม
อ๋อ
เจ้าคิดติเขาคิดค่ากล้องค่าหยังเฮาหั่นแหม
อืม
อันที่เฮาส่งไอ้วัตถุมงคลแหม
นี่
อันนั้นก็ยัง
นี่ก็บอกเพิ่นว่าถุงละหนึ่งร้อยบาทไม่รวมไม่รวมค่าจัดส่ง
สี่สิบไม่ คือไม่เกินห้า ค่าจัดส่งไม่เกินไอ้หกสิบอันนี้คือตี
อืมเพราะในผมก็บ่ฮู้ผมก็บ่เคยส่ง
แต่ว่าขันเฮาไปส่งมันอาจจะหน่อยก็หัน อันต้องให้เขาไปเบิ่งในอันนั้นซะก่อน
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเลขสูตรคำนวณของเซียนสมชายนะครับเนาะตอนนี้เซียนสมชายเพิ่นก็ยังบ่ได้ฟันธงเด้อครับ เด้ออันนี้ก็ให้เป็นแนวทางก่อนนะครับ เพิ่นก็จับคู่ให้แนวทางเลขบนนะครับ เลขบนเพิ่นให้จับคู่มาให้สองคู่นะครับ เป็นเลขหกสี่สี่หกนะครับหกสี่และสี่หกถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขของเซียนสมชายก็เอาไว้เป็นแนวทางก่อนเด้อครับ เด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะ ในงวดวันที่หนึ่งวันที่ 16 กรกฎาคม 2564 นะครับ ครับท่านผู้ชม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคนำเด้อครับเด้อบุญธรรมนำโชคก็ขออวยพรให้ท่านผู้ชมนะครับ ที่มารับชมคลิปนี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ โชคดีตลอดปีตลอดไปคือเก่าแล้วครับ ขอให้โชคโชคมันๆกันทุกคนเด้อครับ เด้อสวัสดีครับ